ร้าน MARU SHOP ไม่ใช่ละไม่ใช่ ร้าน MARU SHOP ไม่ไม่ไม่หล่อหล่อเกินไปหล่อเกินไปร้าน MARU SHOP มีบริการรับเติม Robux rate ห้าถึง rate เก้าและยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือว่า All Star Tower Defense หรือ map อื่นๆ มีทั้งเติมผ่านแฟนเพจ Facebook และผ่านเว็บลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยเด้อเอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับโอ้โหเราไม่ได้เจอกันมาประมาณกี่วันแล้ววะสำหรับการลงคลิปก็ไม่ได้ลงหลายวันแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาในทีมเอ่อทีมติดสถานะนั่นเองเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่คนดูขอเข้าไปเยอะมากนะครับสำหรับทีมนี้นะครับแล้วตัวที่เราจะนำมาลงในวันนี้นะครับนั่นก็คือจะมีลอยมัสแตงนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจากติดสถานะไฟนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีมากะนะครับมากะก็คือจะเป็นตัวแทนจากการติดเลือดนะครับทุกคนเออสถานะเลือดนั่นเองแล้วก็จะมีมาจูแลนครับอันนี้คือจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับในตอนนี้ที่เป็นสถานะในการติดพิษนะครับทุกคนอ่าแล้วก็จะมีหนวดดำครับหนวดดำเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแทนของการติดสถานะโซโลนะครับโซโล slow slow เออ slow motion นะครับอ่าแล้วก็จะมีลูเคียครับซึ่งเป็นตัวแทนในสถานะน้ำแข็งนั่นเองนะครับก็คือทำให้แบบมันหยุดมัน stun แป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็คือรวมทีมติดสถานะของเรานะครับทั้งห้าตัวนี้นะทุกคนแล้วก็ห้าสถานะด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมห้าสถานะของเราเนี่ยนะครับจะสามารถไปได้กี่ wave นะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนทายเหมือนเดิมนะครับว่าทีมนี้เนี่ยจะไปได้สักกี่ wave นะครับซึ่งถ้าผมเองนะตอนนี้ผมคิดว่าทีมนี้จะไปได้ประมาณสี่สิบเจ็ด wave เว้ยทำไมนะเหรอเพราะว่ามันเป็น wave คุณภาพนั่นเองนะทุกคนเพราะว่าตัวตีแอร์เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวครับนั่นก็คือลอยมัสแตงนะครับทุกคนเออเพราะฉะนั้นผมว่าไม่เกินแน่นอนสี่สิบเจ็ดอันนี้ผมมั่นใจแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับและด่านที่เราจะใช้นะครับทุกคนเราก็จะใช้เป็นด่านใหม่นะก็คือด่านโทริโกะนั่นเองเอาอยู่ไหนวะนี่ไงอ่าทุกวันนี้เห็นเขาเล่นด่านนี้กันนะเรายังไม่เคยแบบทำคลิปด่านนี้เลยนะโอเคโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะวางเอ็กคาดอร์เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวตัวแบกเริ่มต้นเนี่ยนะครับผมน่าจะใช้เป็นมากะนะครับทุกคนอ่ามากะก็น่าจะเอาอยู่เอาอยู่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยววางไว้แถวข้างหลังดีกว่าเนาะมาด่านนี้ทั้งทีเราต้องขี่ม้า <laughs> ขี่ม้าให้เหมาะกับธีมนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันโทริโกะเป็นยังไงหมาตัวนี้คือมีความสามารถอะไรผมไม่รู้เลยนะครับโอเคครับทุกคนผมก็จะวางมากะไว้สักแถวนี้ละกันนะครับนี่ตัววิ่งมันเริ่มวิ่งช้าแล้วเราน่าจะตีได้สบายๆโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็จะอัพเอสคานอต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคนผมรู้สึกว่ามอนมันเดินช้าไม่ทันใจว่ะผมว่าผมจะวางไว้สักแถวนี้หน่อยสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อให้มอนมันตายเร็วๆอะไรประมาณนี้ดีป่าวะหรือว่าอัพเอ็กคานอก่อนดีอัพเอ็กคานอก่อนโอ้โหจ่ายตังค์ไม่ทันนะจานเราวางช้าไปเราอัพช้าไปนิดนึงโอเคทุกคนผมจะวางไว้สักแถวนี้อีกตัวนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามอนมันมันเดินช้าซะเหลือเกินครับทุกคนเราตัดไฟแต่ต้นลมดีกว่านะรีบให้มันตายตายไปสักทีประมาณนี้ และพวกที่ผ่านไปก็คือให้ตัวข้างหลังจัดการโอเคผมจะอัพอีกขั้นหนึ่งแล้วกันครับตัวนี้เพื่อให้มันตีตัวชื่อสีแดงได้นะก็คือตัว Powerful นั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ wave สิบสามนะครับก็จะมีตัว แอร์ ออกมาแล้วแล้วก็เอสคาดอผมก็วางเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็คิดว่าจะวางเป็นรอยบัสแตงนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันอาจจะคุ้มที่สุดนะครับเพราะว่าคือมอนมันแบบว่าเนี่ยเห็นปะมันมันเดินอ้อมตรงนี้เลยผมก็เลยคิดว่าจะวางรอยมัสแตงตรงนี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะคุ้มที่สุดนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาข้างหลังอะไรเงี้ยมันมันยังไม่รอบวงสักเท่าไหร่นะผมว่านะผมก็เลยเอาเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่ารอยมัสแตงเนี่ยมันเอาไว้ตีแอร์อยู่แล้วนะครับหน้าที่ของมันแต่ทว่าตอนนี้คือวงมันวงมันไม่โดนเต็มที่ว่ะทุกคนผมน่าจะต้องเอามาแบบนี้ว่ะเราน่าจะต้องแบบชิดๆฝั่งนี้เดี๋ยวดูก่อนเราสามารถทดสอบได้เออประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับทุกคนเออผมว่าผมจะวางไว้แบบนี้ละกันเนาะคือถ้าวางไว้ข้างหลังมันจะเป็นยังไงวะแต่แต่ส่วนมากผมก็เห็นเขาไปวางไว้ข้างหลังกันนะเออมอนมันอาจจะแบบว่าเดินช้าด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับรอยมัสแตงผมก็ครบแปดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้เลยทุกคนผมก็ถือว่าเราใช้วงได้คุ้มอยู่นะเออก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับสำหรับรอยมัสแตงนะตัวแรกที่เราจะวางนะครับตัวต่อไปเดี๋ยวเราสานต่อเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือมากะนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราต้องเปลี่ยนมากะเป็นวางแบบนี้อ่ะทุกคน อ่าเราจะวางเริ่มต้นเลยนี่เพราะว่าวงมากะมันกลายเป็นแบบนี้แล้วนะผมก็จะวางเป็นลาดนะครับอ่านี่อันนี้ขายทิ้งแล้วก็มาวางตรงมุมแบบนี้นะครับนี่ทำให้มากะเนี่ยติดเลือดตลอดเวลานะทุกคนแล้วก็เราจะกระจายกระจายกันไปเรื่อยๆครับอ่ากระจายไปตามมุมปล่อยให้มันติดเลือดไปนะครับเพราะว่าถ้ามากะยืนแบบนี้เนี่ยจะคุ้มที่สุดนะผมว่าก็คือถึงให้มากะยืนติดกันอะไรเงี้ยมันก็ติดเลือดได้ไม่ครบนะเพราะฉะนั้นเราวางแบบนี้ดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็ปรับลาดทุกที่เลยสำหรับมากะโอเคครับทุกคนมากะผมก็วางเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็วางประมาณนี้เลยทุกคนนี่ตามแยกตามมุมต่างๆนะครับก็คือให้มากะติดเลือดไปตลอดนะติดเลือดตลอดทางเลยทุกคนอ่ามอนก็คงไม่สามารถที่จะต้านทานพลังการลดเลือดของเราได้นะครับหลังจากที่เราติดเลือดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการติดพิษต่อเลยทุกคนนี่คือผมจะวางทุกตัวเลยวางทุกตัวให้ใกล้ๆกันเลยนะครับทั้งเลือดทั้งพิษทั้งอะไรนี่ประมาณนี้เฮ้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าพิษตรงนี้อาจจะไม่คุ้มนี่ก็คือมาเจลแลนนะครับที่เราจะทำการติดพิษแล้วก็เดี๋ยวเราปรับเป็นสักสตองดีกว่านะให้มันติดพิษตัวที่แบบเลือดเยอะที่สุดอะไรประมาณนี้อ่ะตัวที่สองผมก็จะวางแบบนี้ละกันนะครับทุกคนอ่าฮะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็เราก็จะติดพิษไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับทุกคนทุกที่ทุกที่ทุกเวลาทุกมุม นี่อะไรประมาณนี้โอเคทุกคนแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่แปดเราก็จะวางตรงนี้ละกันนี่ ให้มันโดนทั้งสองฝั่งเลยตัวนี้ นี่ก็คือตรงนี้ด้วยแล้วก็ใครที่รอดมาก็ตรงนี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเออผมก็ไม่รู้แหละมันไม่มีจุดวางตายตัวครับทุกคนเราแค่แบบต้องจินตนาการว่าเราจะสามารถติดพิษได้ตลอดตรงไหนนะเออผมก็กระจายกระจายไว้แบบนี้ละกันนะครับโอเคแล้วตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือหนวดดำนั่นเองนะครับซึ่งหนวดดำเนี่ยนะ เราน่าจะต้องเริ่มจากเริ่มจากตรงนี้มันได้มันมันมันยากอ่ะมันยากน่าจะต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับตรงนี้คือที่แรกเลยแล้วกันที่ผมจะวาง slow ของหนวดดำนะครับตรงนี้อ่ะแล้วก็ปรับ last ตรงนี้ปรับ first เหมือนเดิมครับสูตรเดิมสูตรเดิมเลย คือเราจะไม่ให้หลุดไปจากแถวนี้ได้อะเอาจริงจะเอาให้เคลียร์นะครับเพราะว่าตอนนี้คือเรามีรูเคลียร์ด้วยไงทุกคนโอเคแล้วครับทุกคนหนวดดำผมก็วางเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับหนึ่งคู่แล้วก็สองคู่สามคู่สี่คู่นะครับก็ประมาณนี้ผมคิดว่าแค่นี้มอนก็น่าจะรอดไปไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือลูเคียนั่นเองซึ่งลูเคียเนี่ยจะมีติดน้ำแข็งนะครับสถานะน้ำแข็งก็คือทำให้มอนเนี่ยแข็งนะครับผมคิดว่าลูเคียน่าจะต้องเริ่มวางสักแถวนี้นะครับตัวแรกผมจะเริ่มวางสักแถวนี้ละกันทำไมเราถึงเริ่มวางแถวนี้ก็เพราะว่าเราต้องห้ามให้ลูเคียเนี่ยติดน้ำแข็งก่อนนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราติดน้ำแข็งเสร็จแล้วนะครับสถานะหนวดดำมันจะไม่ติดเว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเอาลูเคียไปไว้ข้างหลังหนวดดำนะทุกคนเออก็จะประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะเอาลูเคียเนี่ยไว้ทุกที่เลยหมายถึงว่าเราจะเอาลูเคียไว้ให้ติดน้ำแข็งนะครับทุกซอกทุกมุมเลยไม่ให้มันเดินชิวได้ทุกคนเออเราต้องติดไว้ทุกที่นะครับนี่ประมาณนี้ก็คือขยับได้นิดหน่อยอ่ะก็โดนน้ำแข็งอะไรประมาณนี้ครับทุกคนโอเคครับทุกคนลูเคียผมก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็คือเราจะเอาทุกมุมผมว่าน้ำแข็งเราเนี่ยหนาแน่นมากนะครับถ้าเกิดมีมอนวิ่งมาผมบอกเลยว่าผ่านไปได้ยากนะตอนนี้ก็ wave ยี่สิบเก้าครับปกติเลยทีมนี้ก็เท่ากับทีมอื่นๆนะครับก็คือจะสร้างเสร็จประมาณ wave ยี่สิบเก้านะครับสิ่งที่แปลกตาก็คือเราจะไม่ค่อยเห็นตัวละครมันติดติดกันเว้ยสำหรับทีมสถานะนะคือผมรู้สึกว่าการวางแบบนี้เนี่ยเป็นการรีดศักยภาพของทีมสถานะได้ดีที่สุดเว้ยเออเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดถึงเราเอามาติดกันอะไรเงี้ยมันก็สถานะมันก็แบบแค่ stack เดียวสมมติมันเคยลดครั้งละแปดร้อยเก้าสิบห้ามันก็ครั้งละแปดร้อยเก้าสิบห้าเหมือนเดิมนะถ้าเกิดแบบเราเอามาสร้างที่เดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราไปสร้างหลายที่มันก็จะลดได้เรื่อยๆครับลดตลอดทางเออประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะ warp ไปที่ wave ตอนที่มันตึงๆมือเลยแล้วกันนะครับตอนนี้มันยังชิวๆไม่ค่อยมีอะไรนะตัวแอร์ก็เนี่ยเลือดแค่ สองพัน นะครับลอยก็จัดการได้แบบสบายมากอยู่แล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา skip ไปตอนตึงมือเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กัน wave ที่สี่สิบเอ็ดนะครับมอนก็เริ่มที่จะเดินมาได้เรื่อยๆแล้วแต่ว่าถึงแม้ว่ามอนจะวิ่งมาได้เยอะขนาดนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะว่าเรามีตัวตีแค่ประมาณไม่กี่ตัวนะครับตัวตีเราเนี่ยรออยู่ตรงนี้อีกโคตรจะเยอะเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะสำหรับตัววิ่งนะผมว่าตัววิ่งเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะ ยังไงก็ไม่น่าจะรอดจากเราไปได้นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือแอร์นี่แหละนะครับเราน่าจะแตกเพราะตัวแอร์แน่นอนนะทุกคนโอ้อย่างเซ็งเนี่ยโอเคเป็นไงชิวๆอันนี้ขนาดว่ายังไม่ถึงลูเคียนะทุกคนถ้าเกิดไปถึงลูเคียแล้วเนี่ยผมว่ายิ่งจะสบายเลยอ่ะตอนนี้ก็ wave สี่สิบสองนะครับมอนก็ยังถือว่าวิ่งมาได้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักใจอะไรเรามากนะครับยังรู้สึกแบบรู้สึกถึงความชิลอยู่นะทุกคนนี่เห็นปะแล้วก็ติดสถานะหนวดดำได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะไม่มีใครผ่านได้แน่นอนผมว่าแล้วมอนแถวนี้ก็จะเลื่อนรถแบบเรื่อยๆนะครับแบบว่างงอ่ะงงอยู่ดีเลือดก็ลดให้งงนะครับเพราะว่าติดทั้งสถานะติดเลือดแล้วก็ติดทั้งสถานะ พิษนั่นเองนะทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้คืออย่างชิลแต่ว่าตัวแอร์มาแล้วครับ wave แรกตัวแอร์สี่เก้าเก้านะครับตัวนี้ตัวเดิมที่เราเคยปราบกับมันนะเดี๋ยวมาดูว่ารอยมัสแตงจะสามารถเอาอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับตัวแอร์สี่เก้าเก้าพวกนี้นะทุกคนรอยมัสแตงก็จะเปิดฉากแล้วนะครับโอ้โหเปิดฉากตีไปแล้วนะครับโอ้โหทุกวิเชี่ยคุ้มปะเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับตอนนี้โอ้โหสามหมื่นสองหมื่นแล้วก็คือวงเนี่ยได้อีกไกลเลยวงได้อีกไกลเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับทุกคนนี่เออขยับมาตีตัวนี้บ้างเออสวยสวยเพื่อนสวยแจ๋วนี่ฮะเรียบร้อยไม่น่ารอดนะ wave นี้ยังไงก็ผ่านแต่ผมว่าน่าจะสี่เจ็ดเหมือนเดิมแน่นอน ลูเคียเราจะได้ใช้ไหมเนี่ยเผลอๆลูเคียอาจจะไม่ได้เห็นความสามารถของลูเคียด้วยซ้ำเพราะว่า เฮ้ยมาแล้วว่ะนี้เริ่มติดแล้วทุกคน เริ่มมีติดน้ำแข็งบ้างแล้วนะตอนนี้อ่ะตัวข้างหลังก็เรียบร้อยครับตัวแอร์เรียบร้อยดีตอนนี้ปัญหาก็คือแอร์ตัวนี้แหละทุกคนเราจะจัดการยังไงให้มันตายผมว่ารอยผมน่าจะต้องปรับเป็น strong นะทุกคนเพื่อรับมือกับตัวแอร์เลือดแสนนะครับเอ้ยไม่ใช่เลือดแปดหมื่นดินี่เดี๋ยวเราปรับ strong รอทั้งแปดตัวเลยน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้ามันแบบตีแค่ตัวเดียวมันก็จะเหลือตัวสุดท้ายอยู่ดีนะครับทุกคนนี่ลูเคียได้ทำงานด้วย เดี๋ยวบอกว่าเอาลูเคียมาทำไมพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ตอนนี้ก็คือลูเคียเริ่มทำงานแล้วอ่านี่ตัวแอร์มาแล้วนะครับตัวแอร์เลือดเออเลือดเท่าไหร่เนี่ยเลือดเจ็ดแปดหมื่นนะตอนนี้เราต้องให้ตีตัวแอร์เรื่อยๆแหละครับทุกคนที่มันจะมีตัวที่แบบเลือดเหลือเยอะกว่าตัวแอร์ป่าวะควรจะต้องตีตัวแอร์ก่อนนะเว้ยเพื่อนโอ้โหห้าหมื่น โอ้โหห้าหมื่นทุกตัวเชี่ยโคตรยากอ่ะทุกคนยากจัดเลยครับเดี๋ยวทุกคนบอกเอาลูเคียอีกตัวมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าผมว่าผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับเชี่ยแล้ว โอ้มันจะมาตีตัวข้างหน้าดิโอ้ต้องต้องปรับใหม่อีกแล้วทุกคนไม่ทันว่ะเพราะว่ามันมาตีตัวแอร์ฝั่งนี้อ่ะคือยังไงก็ตีไม่ทันอ่ะทุกคนเว้นแต่มีวิธีหนึ่ง ที่เราอาจจะทำได้ นั่นก็คือ วิธีนี้ วิธีนี้เลยนี่เลยทุกคน วิธีโกงของเราโกงสุดๆอันนี้คือโกงสุดแล้วแต่ทว่าวิธีนี้เนี่ยเราก็จะไปได้ไกลกว่าที่ผมทายไว้แต่ไม่รู้ว่าอาจจะไปได้จริงหรือเปล่านะเรือเท่าไหร่เฮ้ยตายไปหนึ่ง มาได้แค่หกตัวว่ะ มาไม่ทันว่ะ โหไม่ทันว่ะทุกคนสี่แปดว่ะ โหนิดเดียวโหหกพัน โอ้หมื่นสองนิดเดียวครับถ้าเกิดเราทำแบบได้ไวกว่านี้นะแต่ว่าผมก็ทาย wave ผิด <laughs> สุดท้ายผมยังทาย wave ผิดอยู่โอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมติดสถานะของเรานะครับผมก็ทายผิดไปนะครับซึ่งใครที่ทายถูกเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเท่าที่เราเคยดูคลิปแล้วผมเคยทำคลิปมาเนี่ยทุกคนน่าจะตอบสี่สิบเจ็ด wave ว่ะเออขาประจำน่าจะตอบสี่สิบเจ็ดว่ะซึ่งเราผิดนะครับเพราะว่าด่านใหม่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันยาวกว่านะครับมันก็เลยสามารถไป wave สี่สิบแปดได้เอา กำลังจะปิดคลิปเลยเชียวโอเคมันก็เลยไป สี่สิบแปด ได้นั่นเองเราก็เลยทายผิดนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมติดสถานะเนาะก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมครับทุกคนปัญหาก็คือตัวแอร์ไม่พอนั่นเองนะครับทุกคนเออเราไม่สามารถที่จะเอาตัวแอร์อยู่จริงๆนะครับส่วนตัววิ่งเนี่ยผมเชื่อว่าไปได้อีกหลาย wave เลยนะครับเพราะว่าตัววิ่งยังวิ่งไปได้ไม่ไกลเลยยังมีตัวที่สามารถตีตัววิ่งได้อีกโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครอยากดูทีมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนผมพร้อมที่จะทำให้นะครับเพราะว่าตัวละครตอนนี้ก็น่าจะพร้อมและน่าจะพร้อมทำทุกทีมเลยที่มีในเกมนะอย่าลืมขอกันเข้ามาแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกัน